โยกย้ายแล้วยังไงก็ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภเลยคือความเปลี่ยนแปลงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรทุกเรื่องที่เกี่ยวกับราหูที่มันจะต้องได้ก็จะถาโถมเข้ามา ทุกงานที่เกี่ยวกับราหูมีแต่คนพร้อม support เป็นนายทุนให้จัดหนักจัดเต็มให้แต่สิ่งที่จะได้ก็คือเงินจากมรดกเงินจากคนอื่นเงินประกันเงินจากการที่คนอื่นล้มหายตายจากไปแล้วพฤษภก็ได้ประโยชน์คือคู่ก็มาพร้อมเงินน่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่หายไปนานนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราจะมาพบกันกับ ดาวพฤหัสย้ายนะครับผมส่งผลกับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไรนะครับผมตั้งแต่วันที่30เมษายนที่ผ่านมานะครับผมคลิปนี้จะพูดกันถึงดาวพฤหัสย้ายอย่างเดียวเลยเดี๋ยวคลิปดวงแต่ละเดือนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทินนะครับผมดาวพฤหัสย้ายนี่ราศีพฤษภถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักรับดาวพฤหัสกันเลยทีเดียวนะครับเพราะดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภนะครับผมก็มาเจอดาวมฤตยูที่รออยู่ก่อนแล้วนะครับและจะอยู่ที่ราศีพฤษภนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยนะครับปี68ซึ่งพฤษภาคมปีหน้านี่มีดาวใหญ่ย้ายพร้อมกัน3ดวงในเดือนเดียว โอ้ยหลายหมอคงจะทำคลิปกันเมามันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเดือนเอาปีนี้ก่อนนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงหัวข้อนะครับผมภาพรวมนะครับผมดวงการงานการเงินความรักและก็สุขภาพของพฤษภตลอดทั้ง ตั้งแต่วันนี้จนถึงพฤษภาปีหน้าเลยที่ดาวพฤหัสมาทับลัคนาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ดาวพฤหัสก็คือเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ใช่ไหมเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นดาวแห่ง พุทธศาสนาเป็นดาวแห่งบุญกุศลนะพูดง่ายๆเป็นดาวบุญกุศลพุทธคุณบุญญาฤทธิ์ นะครับผม ดังนั้นผลบุญเก่าที่คุณเคยทำมาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับ ก็จะสะสมเป็นดาวพฤหัสเพราะดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่ส่งผลบุญให้คุณได้เสวยส่วนดาวเสาร์ก็คือวิบากกรรมที่คุณเคยทำ มันจะแบ่งสองหน้าที่แต่ทีนี้ดาวพฤหัสของพฤษภเนี่ยทำหน้าที่มรณะด้วยอาจจะฟังดูเหมือนมันต้องมีเรื่องไม่ค่อยดีแต่ว่ามรณะมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแต่ด้วยความเป็นดาวพฤหัสไงเขาก็จะบังคับว่าโยกย้ายแล้วยังไงก็ดี นะครับผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับราศีพฤษภเลยคือความเปลี่ยนแปลงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณอาจจะไม่เคยชิน อาจจะต้องย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือเคยอยู่เป็นแม่บ้านอยู่แต่บ้านคุณก็ต้องไปทำอีกที่หนึ่ง นึกออกไหมเคยอยู่จังหวัดนี้ต้องไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง หรือเคยทำงานที่ตำแหน่งนี้คุณต้องย้ายไปอยู่อีกงานหนึ่งอาจจะไปทำงานที่ไม่เคยทำเคยทำงานประจำอยู่ต้องออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านอาหารเอง หรือมาซื้อแฟรนไชส์ชานมไข่มุก หรือมาทำร้านทำเล็บหรืออยู่ๆไปเป็นตัวแทนขายประกันเงี้ยสมมุติมันต้องทำอะไรที่แบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอ่ะนึกออกป่ะหรือทำงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับมรณะอาจจะมีงานเกี่ยวกับต่างชาติเข้ามา งานประกันชีวิตเข้ามา หรืองานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพยารักษาโรคการเจ็บการป่วยของมนุษย์เข้ามาเพราะมันมีคำว่ามรณะพ่วงมาด้วยหรืออาจจะเป็นงานสายมูหมอดูก็ได้เพราะมันต้องมีคำว่ามรณะพ่วงมาด้วย แล้วมันจะเกิดลาภะหรือโชคลาภขึ้น แต่ประมาณเนี่ยในภาพรวมของพฤษภหลังพฤหัสเข้าก็ประมาณเนี่ยแล้วก็สภาวะจิตสภาวะใจ mindset ของคุณก็จะมีความเป็นดาวพฤหัส คือเริ่มคิดอะไรเป็นหลักการมันจะมีช่วงหนึ่งราหูทับมันจะคิดแบบหนึ่งนึกออกไหม แต่พอราหูออกไปแล้วแล้วพฤหัสมาทับมันจะคิดอีกแบบหนึ่งสมองคือเปลี่ยนหมดจากที่เหมือนมีของในหัวตลอดเวลาต้องเอาน้ำมนต์คอยราดพอพฤหัสทับมันเหมือนสติมันมาเอง ไม่ต้องทำอะไร กินเหล้าไป3กลมสติมึงก็ยังอยู่ ที่ผ่านมาไม่เคยกินแอลกอฮอล์แต่มึงเหมือนคนเมาตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยพอดาวพฤหัสเข้าเนี่ยมันจะเกิดสภาวะที่จิตมันโล่งโปร่งมีสติปัญญาเกิดสติมาปัญญาเกิดอะไรประมาณเนี้ยจะเกิดกับคนราศีพฤษภเหมือนแขวนพระตลอดเวลาทั้งที่ไม่ได้แขวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สภาวะโดยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาแยกทีละเรื่องนะครับธุรกิจการงานนะครับเรื่องมันนี่เรื่องการเงินนะครับเรื่องความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่จะเป็นยังไงแล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับผมมาดูเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องธุรกิจการงานนะครับผม สนับสนุนรายการโดยนะครับคอร์สโหราศาสตร์นะครับ Astrology นะครับผมก็จะสอนวิธีการดูดวงให้ตัวเองหรือจะดูให้คนอื่นหรือจะดูให้ใครก็แล้วแต่ หรือจะดูฤกษ์ดูยามวันนี้จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววันแรกตั้งเหมือนดวงเด็กเกิดเลยก็คือแล้วแต่ว่าคุณจะเอาวิชานี้ไปใช้ทำอะไรนะครับผมมันก็จะมีการดูดวงวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนในชีวิตคุณนั่นแหละคือเขาเรียกว่าวิเคราะห์สวอตจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคในพื้นดวงทั้งชาติภพเป็นยังไงนะครับผมถูกโฉลกกับงานแบบไหนธุรกิจแบบไหนทำอะไรแล้วรวยทำอะไรแล้วเจ๊งทำอะไรแล้วขึ้นแล้วถ้าขึ้นมันขึ้นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยโหราศาสตร์มันจะมีบอกหมดนะ what where when why how บอกหมดนึกออกปะ ทุกคำถามในหัวอะไรอะไรดีกับกู แล้วดีมันดีตอนไหนด้วยนะไม่ใช่ว่าดีต้องดีทั้งชาติไม่ใช่นะดีตอนไหน when เมื่อไหร่นะครับที่ไหนที่ไหนก็คือทิศไงทิศมงคล บางดวงชะตาถูกโฉลกกับทิศเหนือ อยู่กรุงเทพไม่รุ่งต้องไปทำมาหากินเชียงใหม่แล้วรวยเลยอะไรเงี้ยมันจะมีทิศที่ถูกโฉลกประจำราศี ประจำวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คอร์สนี้จะมีสอนหมดเลยแล้วก็วิธีการดูว่าไอ้ที่ว่าดาวนั้นย้ายดาวนี้ย้ายมันดูยังไงและอะไรอย่างเงี้ย ดาวก็มีอยู่10ดวงนั่นแหละเลข0ถึงเลข9นั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของ12ราศี12ราศีนี่ก็คือจะแบ่งเป็น12เรื่อง คือชีวิตเราอ่ะจะเกิดราศีอะไรก็ตามแต่ชีวิตต้องแบ่งเป็น12เรื่อง เขาเรียกว่า12ภพเรือนนะครับมีวิธีดูยังไงก็จะมีสอนในคอร์สนี้นะครับผมถ้าใครสมัครเรียนคอร์สนี้นะครับผมก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขายสินค้าของคุณให้ฟรี1เดือนในช่อง YouTube ไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจอะไรนะมาฝากผมขายได้ในนี้นะครับฟรี1เดือนนะครับผมถ้าลงเรียนคอร์สนี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ Line ID NIC 3636ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับผมธุรกิจการงานของชาวราศีพฤษภคือดาวราหูอยู่ภพลาภะ และจะอยู่ไปจนถึงพฤษภาปีหน้าพฤหัสเองก็อยู่ถึงพฤษภาปีหน้าคือทุกดาวอ่ะอยู่ถึงพฤษภาปีหน้ารวมถึงดาวเสาร์ด้วยนะครับผมคือราหูตอนแรกเนี่ยคืออยู่ตรงภพลาภะมานานแล้วตั้งแต่17ตุลาปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะมันยังเป็นวินาศอยู่ มันก็เลยเหมือนกับราหูจะให้โชคให้ลาภเรื่องงานก็ยังให้ได้ไม่ถนัดเพราะพฤหัสยังไม่มาแต่ทีนี้พอพฤหัสมาทับแล้วตั้งแต่30เมษา แปลว่าอะไรทุกเรื่องที่เกี่ยวกับราหูที่มันจะต้องได้ก็จะถาโถมเข้ามา ทุกงานที่เกี่ยวกับราหู มีงานอะไรบ้างก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นราหูสายไหนในพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเป็นราหูสายขาวก็จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรการเทรดหุ้นที่มันถูกกฎหมายนะที่มันถูกต้องแล้วมันได้จริงอ่ะหุ้นปันผลสต็อกต่างๆหรือแม้แต่บิตคอยหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันปลอดภัย ที่มันมีกลตรองรับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณคือพฤหัสมันต้องบังคับไปทางสายขาวอยู่แล้วคุณจะไปทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็ไม่ได้เพราะตัวดาวมันต้องพาไปในทางดี นะครับผมแล้วก็อาจจะมีเรื่องของงานที่เกี่ยวกับราหูอื่นๆขายประกันก็ด้วยMLM ขายตรงธุรกิจเครือข่ายก็ด้วยหรือธุรกิจเกี่ยวกับดารานักร้องอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลก็ด้วย งานที่เกี่ยวกับการ influ งานราหูทำให้คนลุ่มหลงนึกออกป่ะพริตตี้ MC โคโยตี้ งานอะไรก็ตามแต่ที่เหมือนกับว่าทำให้คนลุ่มหลงแล้วมีค่าตัวแบบสูงเวอร์วังเกินเนื้องานปกติเนี่ย คุณจะได้งานแนวนี้นะครับหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเสี่ยงโชค ขายหวย ก็แล้วแต่บางคนก็ขายหวยขึ้นบางคนทำสีเทาๆไม่ได้ก็ขายหวยไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีอะไรที่แนวราหูนึกออกป่ะหรือบางคนทำเทาๆขึ้นก็คืออาจจะมีเกณฑ์เปิดร้านเหล้าแต่ทีนี้ดาวพฤหัสมันเข้ามันก็จะบอกว่าเปิดร้านเหล้ามันก็ แม้แต่จะเปิดร้านเหล้าคุณก็อาจจะเป็นเปิดโรงเรียนสอนชงค็อกเทลอะไรเงี้ยแทนนึกออกว่ามันจะต้องมีคำว่า school เข้ามาเกี่ยว ดาวพฤหัสมันเป็นดาวความรู้สติปัญญาไงคุณจะมาเปิดร้านเหล้าให้คนแบบ มึนงงมัวเมาไม่รู้เรื่องไม่ได้ มันอาจจะเอาพลังของราหูเนี่ยแต่มาใช้ในเชิงวิชาการพูดง่ายๆกูเปิดคอร์สสอนทำเหล้า สอนทำไวน์ สอนทำเบียร์ทำคราฟต์เบียร์ทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับสอนเรียนหน่อยมันจะมีเข้ามาในชีวิตคุณประมาณนี้นะครับผมต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมเรื่องการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับ อาหารเสริมนี่นะครับมากี้ X นะครับผมอันนี้จะเป็นมากิเบอร์รี่เข้มข้นรวมถึงผลไม้ตระกูลเบอร์รี่รวมกัน17ชนิดนะครับผม มันจะมีค่า ORAC สาร ORAC ที่สูงมากนะครับผมต้านอนุมูลอิสระแก้การอักเสบระดับเซลล์ภายในร่างกายแก้การเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ทุกทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะแพ้ฝุ่นแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ใจเธอไม่ใช่อะไรที่มันเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับผมหรือการอักเสบการเป็นผื่นการอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับระบบภายในมันมี การระคายเคืองการภูมิแพ้มีสารพิษสูงหรืออะไรเงี้ย ไอ อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของมากิเบอร์รี่สูงๆและค่า ORAC สูงๆเนี่ยมันก็จะไปเสริมภูมิคุ้มกันทำให้อาการภูมิแพ้ของคุณดีขึ้นมากๆแล้วมันก็จะป้องกันอะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับ สารอนุมูลอิสระ คือป้องกันโรคทุกอย่างที่เกี่ยวกับการอักเสบระดับเซลล์อ่ะเขาวิจัยมาแล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยโรคต่างๆนานาหาเหวอะไร NCD เบาหวานความดันหัวใจมะเร็งอะไรมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการอักเสบระดับเซลล์ อักเสบแบบภายในแล้วมันลุกลามจนเซลล์มันมีปัญหาคือพูดง่ายๆเซลล์มันไม่ปกติเซลล์มันเสื่อมเซลล์มันอะไรอย่างเงี้ย จากระบบภายในตัวเองด้วยนะแล้วก็จากมลพิษภายนอกอะไรด้วยการทานสารอาหารที่มีค่า ORAC สูงของเบอร์รี่ต่างๆโดยเฉพาะมากิเบอร์รี่เนี่ยมันก็จะทำให้เสริมภูมิแล้วก็ทำให้ ลดริ้วรอยทำให้คุณดูอ่อนกว่าวัยแล้วมันก็จะมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบไมโทคอนเดรียในร่างกายคือเหมือนกับโรงงานผลิตเซลล์อ่ะให้มันทำงานหน้าที่ตามปกติ โรคปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดจากเซลล์เนี่ยมันก็จะไม่เกิด นึกออกไหมครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เนื่องจากว่าการทานอาหารเสริมอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะได้ผลเต็มที่ก็ต่อเมื่อลำไส้คุณโล่งสะอาดไม่มีสิ่งตกสกปรกตกค้างแล้ว ดังนั้นมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไฟเบอร์นะครับชื่อว่าบีกรีนพัทนะครับผมตัวไฟเบอร์เนี่ยก็เป็นเหมือนตัวล้างท่อล้างของไม่ดีในลำไส้ออกไป ทีนี้พอคุณเอาของดีๆของมากิเบอร์รี่เข้าไปเนี่ยก็จะดูดซึมไปใช้ได้ 100% แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทานไฟเบอร์ไม่ได้ขับถ่ายของเสียเลยคุณทานนี่ไปเนี่ยมันอาจจะดูดซึมได้แค่ 50-60% ก็เลยไม่เต็มคาราเบล ประมาณนั้นดังนั้นเหมือนเอาของไม่ดีออกก่อนแล้วค่อยเอาของดีเข้า ถ้าพูดภาษาสายมูก็คือสะเดาะเคราะห์ก่อนแล้วถึงค่อยไปขอพรเสริมดวงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าซื้อพร้อมกัน2ชุดนะครับดูดวงให้ท่านฟรีทันทีนะครับผม ปกติดูดวงส่วนตัวผมคิด899แต่ถ้าซื้อ2กล่องนี้ดูดวงฟรีนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ NIC 3636 Line ID ที่ขึ้นไว้นี้นะครับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันจะเป็นดาวพุธดังนั้นราศีพฤษภเหมาะกับการเทรดเป็นราศีดวงการเงินของดวงโลกอยู่แล้วราศีพฤษภนี่มองอะไรแม่งก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนึกออกปะ เห็นแมงสาบมึงยังคิดค้นวิจัยสารอาหารที่เกิดจากขี้แมงสาบขายได้คือมึงเห็นอะไรเดี๋ยวสมองมันจะปิ๊งไอเดียว่าจะ make money ยังไง มันจะมีความสามารถตรงนี้มากกว่าราศีอื่นราศีอื่นนี่เขามี TikTok มี YouTube มีหาอะไรมาตั้งนานแล้วกูยังคิดไม่ออกกูจะ ทำอะไรกับมันดีนอกจากเอาไว้ดูละครเล่นนึกออกปะแต่พฤษภเนี่ยอย่าว่าแต่มี TikTok มี YouTube มี Facebook ขึ้นมาเลยมีหาอะไรขึ้นมาบนโลกมึงก็คิดเป็นไอเดียหาเงินได้หมดแต่ขึ้นอยู่กับจะไปทำอันไหนแต่ก็หมายถึงว่าสมอง มันคล่องมากในเรื่องแปลงทุกอย่างเป็นวิธีสร้างเงินนะครับผมแต่สำหรับการที่ดาวพฤหัสเข้าเนี่ยมันมีบุญบารมีมาช่วยด้วยไงดังนั้นไอ้ที่ว่ามีแต่ไอเดียแต่ไอดูไม่ได้มันจะไม่เกิด คือมีไอเดียได้ก็ตาม แค่คุณนำเสนอเอ่ยปากมีแต่คนพร้อม support เป็นนายทุนให้จัดหนักจัดเต็มให้ คิดว่าอยากจะทำอันนี้โอ้คุณแค่บอกว่าอันนี้น่าสนใจยังไม่ได้ขอมันเลยนะ โอนให้เลย5 ล้านเอาไปทำ โอ้ ถามว่าโอนให้หนูทำไมครับพี่อ้าวก็หนูบอกอยากทำไม่ใช่ แค่ไปเปรย <laughs> แค่ไปเปรยโอนแล้วอ่ะคิดดูแล้วกันนะมาเนี่ยเพราะมันมีบุญช่วยด้วยประกอบกับ mindset ที่ คิดเรื่องเงินเป็นสรณะของพฤษภด้วยนะครับแล้วก็มีบุญช่วยด้วยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าเก่งกับเฮงเจอกันก็เท่ากับความสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่พฤษภจะได้นะครับผม ในปีนี้นะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเรื่องของการเงินถามว่ามีเกณฑ์ถูกหวยไหมก็ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคนเพราะราหูมันไม่ได้ทำหน้าที่เรื่องหวยโดยตรงมันทำหน้าที่เรื่องงาน แต่ด้วยความว่าเขาเป็นราหูเนี่ยแล้วมันอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันก็ช่วยให้ถูกหวยได้เหมือนกันนะครับผมส่วนจะถูกในเดือนใดเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันแต่สิ่งที่จะได้ก็คือเงินจากมรดกเงินจากคนอื่นเงินประกันเงินจากการที่คนอื่นล้มหายตายจากไปแล้วพฤษภก็ได้ประโยชน์เขาเรียกว่าได้โชคลาภจากความสูญเสียอันนี้คือสิ่งที่พฤษภจะได้ก็จะเป็นเงินประมาณนี้หรือเงินเขาเรียกว่าอะไรเงินสินสมรสก็ได้นะ เงินค่าชดเชยค่าชดเชยที่ผัวฉันไปมีเมียใหม่และทำให้ฉันชอกช้ำระกำใจฉันไม่อยากจะไปออกรายการดังช่องไหนๆ เธอก็เอาเงินมาให้ฉันหายเสียใจสักหน่อยละกัน เจ็บช้ำน้ำใจมากเลยเนี่ยที่เธอทิ้งฉันไปเนี่ยแต่พอเธอโอนให้10ล้านฉันก็จะ พร้อมจะให้อภัย <laughs> นึกออกมันก็จะเกิดขึ้นกับพฤษภประมาณนี้ก็เหมือนได้ค่าชดเชยค่าเสียโอกาสค่าเสียขวัญค่าเสียความรู้สึกอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันมีความหมายของคำว่ามรณะด้วยไงแปลว่าสิ่งที่เคยเสียใจมาก่อนจะนำโชคลาภมาให้ประมาณนั้นนะต่อไปเรื่องความรักสำหรับคนโสดดาวพฤหัสเข้านี่ก็จะเป็นตัวเปิดบุญบารมีแล้วคือคู่ก็มาพร้อมเงินน่ะ มาเหมือนกับมาอุปถัมภ์ support เราด้วยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาแล้ว เกื้อกูลเป็นบุญกุศลซึ่งกันและกันก็จะเจอคู่บุญบารมีเจอเพื่อนเจออะไรที่มันแบบมันดีอ่ะมันดีงามพระรามเก้ามากมันดีสุดๆนะครับผมจะเจอสังคมที่ดี เจอคู่คราวนี้มันก็จะไม่เหมือนตอนราหูทับแล้วนึกออกว่ามันจะรู้จักโคตรพ่อโคตรแม่ของอีกฝ่ายชัดเจนว่าเขานี่เป็นเทือกเขาเหล่ากอเป็นใครมีพี่น้องกี่คนแม่จบมหาลัยไหนมีลูกพี่ลูกน้องกี่คนมีอะไรมันจะรู้เยอะขนาดนี้คือนึกออกว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบ มันดูอุ่นใจมันดูปลอดภัย ที่ผ่านมาราหูเข้านี่อย่าว่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่มันเลยตัวมันเองที่เป็นผัวกูยังไม่รู้มันเป็นใคร <laughs> คือมันเป็นสภาวะที่แบบว่ารวดเร็วฉาบฉวยไปหน่อยแต่พอดาวพฤหัสเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามั่นคงระยะยาวเป็นราศีธาตุดินไงและดาวพฤหัสก็เป็นดาวแม่ธาตุดินเนี่ยคำว่าดินก็คือต้องมั่นคงนึกออกไหมตั้งหลักปักฐานได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะครับผมถ้าเจอคู่ก็จะเจอแนวนี้ ใจถึงพึ่งได้ดูอบอุ่น อย่างนี้นะครับผมถ้าเปรียบเป็นไพ่ทาโร่ Emperor นึกภาพออกไหมนั่นแหละถ้าคนมีคู่แล้วดาวพฤหัสเข้าก็จะก่อร่างสร้าง สถานะชีวิตของคุณให้มันดูมั่นคงขึ้น สถานะชัดเจนขึ้นที่ผ่านมาไม่รู้เราเป็นอะไรกันรู้แต่เราได้กันไม่ได้แล้วไงพอดาวพฤหัสเข้าสถานะต้องชัดเจนจะอยู่หรือจะไปก็ต้องชัด อาจจะไม่ใช่คนนี้ ก็ต้องชัดเจนว่าเรายังไม่พร้อมอะไรกับเธออาจจะมีคนใหม่ที่ชัดเจนมากกว่าเข้ามาหรือถ้าเป็นคนนี้เลยก็ต้องเป็นคนนี้เลยที่พร้อมก่อร่างสร้างตัวไปด้วยกันมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมมันจะเกิดเหตุที่เรียกว่าตั้งหลักปักฐานตั้งเนื้อตั้งตัวร่วมหอลงโลง มันจะประมาณนี้มันจะเกิดกับพฤษภนะครับผม สำหรับเรื่องสุขภาพพฤหัสเข้าก็จะเจอหมอดีเจอยาดีเจออาหารเสริมที่ดีหรือเจออะไรก็ตามแต่ที่มันถูกกับโรคแปลว่าถ้ามีอาการอะไรบางอย่างรักษาไม่หายสักทีก็จะเจอวิธีที่ถูกต้องในการรักษา หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือจะไม่ป่วย ป่วยยากขึ้น กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น อาหารจังฟู้ดอาหารขยะของทอดของมันเหล้าแอลกอฮอล์น้ำอัดลมก็เริ่มไม่ค่อยอยากกิน หรือถึงกินก็มีทางแก้ให้มันดีขึ้นเร็ว ไม่สะสมเป็นสารพิษในร่างกาย นะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะครับเพียงแต่ว่าดาวพฤหัสมันแฝงคำว่ามรณะมาด้วยในกรณีถ้าเกิดคุณไม่ได้เดินทางไกลไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานประกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการมรณะอย่างเงี้ย แล้วมันก็อาจจะมีเกณฑ์เสี่ยงต่อการป่วยได้ในบางช่วง ถึงจะป่วยแล้วจะเจอหมอจนหายก็เถอะแต่มันก็ยังมีความเสี่ยงกับการป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับดาวพฤหัสโรคคนแก่ อาจจะมีความดันอาจจะวูบอาจจะบ้านหมุนจริงๆบ้านไม่ได้หมุนหรอกมึงนั่นแหละหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นไง ก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งแค่นั้นแหละแต่มันน้อยโอกาสน้อยมากนะครับเพราะส่วนมากน่าจะดีกันหลายๆคนเรื่องความเป็นอยู่ well being จะค่อนข้างดีนะครับผม งั้นเดี๋ยวมาพบกันในดวงเดือนมิถุนายนนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ